ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไลน์เรนเจอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมเอก Mcboyz นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเปิด นี่เลยเจนนี่กระดิ่งทองนะฮะหรือว่า Golden Bell Jenny ชื่อภาษาอังกฤษน่าจะอันนี้นะ Golden Bell Jenny ก็จะเป็นตัวเรนเจอร์พิเศษในช่วงคริสต์มาสสำหรับปีนี้นะครับ ปี 2016 นะฮะ ก็ อ่ะ อย่ารอช้าไปกันเลยดีกว่า นี่ไปทันที อ้าวโหลดนาน อ่ะ มา รู้สึกเปิดไปแล้ว เมื่อคืนเปิดได้ลิซ่าไปนะฮะ เปิดขำๆได้มาตัวหนึ่ง ก็เลยอัพแม่งเลยนะฮะ อ่ะสำหรับครั้งนี้ จะได้ไม่ได้มาดูกัน อ่ะ ใช้สูตรก่อน มันคือความเชื่อนะครับ เปิดครั้งที่ 9 ต้องได้แน่นอนนะฮะ จะเป็นยังไง มาดูกันไปเลย ไป มา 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 ขอให้ได้ ขอให้ได้ เจนนี่ น้องเจนนี่ เจนนี่มาไหม มาไหม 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 มา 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 ไม่มา ไอ้ยะ เปิดมาเลิกงามต้องดีสัก 7-8 ดาวนะฮะ ตัวต่อไปมาไหม มาไหม มา โอ้จอมเวทเจม อยากได้น้องเจนนี่อ่ะ น้องเจนนี่จะมาไหม เจนนี่ มาเถอะ โอ้ย แซลลี่ ไอ้ยะ เอาเว้ย ออกทะเลปะเนี่ย ออกทะเลไหม มา เรียกเพื่อนมา เรียกเจนนี่มา เจนนี่มา เจนนี่ โอ้โหลีโอนาร์ดคริสต์มาส รู้สึก ปีที่แล้วก็เปิดได้ตัวนี้นะฮะ เอาเว้ย เริ่มหัวร้อน จะได้ไม่ได้ มา อู้คาร่า ผมนี่ปาดเหงื่อแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มาดิ มา โอ้โห ไม่ได้ เค โห อะไรเนี่ย เฮ้ย 6 ตัว ดูดิ ให้อะไรมา โอ้โห เจมส์นักเวทก็ยังโอเค แต่ก็ต้องอัพอีก โอ้โห อีกยาวอ่ะ โอ้โห ยาวเหมือนกันเจมส์ ลีโอนาร์ดอีก ได้ฮันนี่มาฮันนี่ก็ เอาวะ ผมอีกสักทีแล้วกันเอาขำๆนะฮะ เพราะอย่างของ Full Metal นี่ได้แค่ S มาคนเดียว ลิซ่านั่นแจกฟรี K ลอง K หนักมาก คราวนี้ น้องเจนนี่ อ่ะครั้งนี้แหละ มา มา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 เจนนี่เจนนี่ เจนนี่ต้องมาเจนนี่เจนนี่เจนนี่ มาไหม โอ้โหนักโตขึ้น เปิด6ดาวน่าจะได้ของดีตัวต่อไป มา โอ้เทพีวีนัส เฮ้ย แม่งมาเยอะมากตัวเนี้ย คือ เอ้ย มา เจนนี่มาแล้วซานต้าเจนนี่ เอาเว้ย ถ้าได้ตัวอันตรามานี่ happy เลย มาไหม เดนิส รถขนแอปเปิล ไม่เอาแอปเปิลเว้ยจะเอาเจนนี่กระดิ่งทองกระดิ่งทอง คาร่ามาอีกแล้วโอ้โห เฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย อ่ะ มา ไม่ได้ฮะ สรุปว่า400เพชรได้เจนนี่นะฮะ ก็ยังโอเคอะได้เจนนี่มาเนี่ยเจนนี่แม่ง skill แม่งดีมากๆเลยอะคือแบบ เพิ่ม ทักษะหลบหลีกเพิ่มอัตราการหลบหลีกทักษะก็คือหลบ skill อะ 50% แล้วเพิ่มอัตราการใช้ skill อีก 50% อะคือแบบ โหยัด skill กันรัวๆ แล้วก็ระยะโจมตี100กว่าโอ้ใกล้เหมือนกันแฮะ ใกล้ๆ แล้ว skill ที่2อ่ะแบบ เจ๋งมากๆเลยคือแบบ สร้างความเสียหาย 1,500 ของพลังโจมตี 1,500% ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู เท่ากับว่ามีตัวไหนที่มันมีเกราะมีอะไรมา ลบ buff แม่งเลย อาจจะไม่เท่ากับไอ้นี่นะ ตัวของรู้สึกเจสสิก้ามั้ง เดี๋ยวไปดูเจสสิก้าก่อน น้องเจส น้องเจส นี่น้องเจสสิก้า เจสสิก้าเนี่ยก็คือ ทำลายผล buff ของศัตรูเลยก็คือ ปัด buff ทิ้งหมดเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้ว ก็เจสสิก้าอาจจะดีกว่าในการลบ buff แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวนี้มันมีพลังโจมตีแล้วก็มี buff ให้ด้วย buff ให้เพื่อนได้ แต่เจสสิก้าแค่ลบ buff อย่างเดียวนะฮะ ก็อ่ะถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วกันว่าได้เจนนี่มานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกดติดตามกด Subscribe กันได้นะครับ ก็จะกลับมาทำคลิปใหม่เรื่อยๆนะฮะ เพราะว่า รู้สึกว่า ผมอัปเกรดโปรแกรมที่ใช้อัดหน้าจอแล้วคือ ก่อนหน้านี้ที่คลิปมันไม่มีลงเพราะว่า พออัดเสร็จแล้วพอตอนประมวลผลน่ะ แบบประมาณว่าโปรแกรมมัน error อะ แล้วแบบคลิปแม่งหายไปเลย คือผมนั่งรอประมาณ10 ชั่วโมงอะยัง record ไม่เสร็จอะมันก็เลยแบบ ไอ้นี่หายไปเอา นะฮะ ก็ ต้องขอโทษด้วยที่ว่า เพิ่งจะแบบมาลองอัปเกรดโปรแกรมมาอะไรอย่างนี้ดูนะฮะ ก็อ่ะสำหรับคลิปนี้มีคอมเมนต์ อวดกันได้นะฮะ คอมเมนต์ ID กันได้เลยว่าอยากแจก ID ให้แบบมา add เพื่อนกัน หรือว่าอยากคอมเมนต์แบบ ประมาณว่า ใช้ชุดเกราะอะไรดีใช้อาวุธอะไรดีใช้อะไรดีกับน้องเจนนี่ หรืออาจจะเป็นตัวอื่นก็คอมเมนต์กันมาได้ หรืออยากติชมอะไรก็อันนี้กันได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะฮะ ก็สำหรับ ใครที่ คอมเมนต์กดไลค์ ผมจะขอบคุณมากๆ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะ ก็ โอเคละได้เจนนี่มาเสียไป 400 รูบี้ ร้องเคหนักมาก 400 รูบี้เลยนะเว้ย แล้วก็อาจจะเดี๋ยวรอปลายเดือน อ่ะ ลืมเลย จะบอกอีกอันหนึ่งก็คือปลายเดือนเนี่ยFull Metal Alchemist เนี่ย คือผมยังไม่ได้เปิด อาวุธเลย ก็เลยคิดว่า คราวนี้อาจจะต้องเสียตังค์เติมมาเปิดแล้วล่ะ คือมันเป็นตัวพิเศษอะนะ แต่ว่าตัวอัลฟอนกับลอยมัสแตงก็ยังไม่ได้เลย ก็อยากได้เหมือนกัน ก็ เดี๋ยวรอปลายเดือนช่วงคูณของมันแล้วกันว่า จะมาเปิดหรือจะไม่มาเปิด แต่ยังไงก็ อุปกรณ์ต้องเปิดอยู่แล้ว แต่ตัว Ranger เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้แหละ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมอีกรอบหนึ่งนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ